สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องไปช่องเจ๊น้ำรถตู้ซิ่งนะคะ วันนี้ก็จะพบกันตั้งแต่หัววันหน่อยนะคะ เพราะว่ามื้อนี้ เป็นมื้อแรกที่เฮาเข้าหลังเวทีตะเวน อาจจะมีเกิดการฟ้าฝนตกลงกับเป็นได้เพราะว่าปกติคันตะเวนบ่ตกดินก็บ่ได้ฮอดหลังเวทีนะคะ มื้อนี้ฮอดเวทีจักโมง บ่ายสาม 4 โมง 4 โมงครึ่ง ตับตุ๊บค่ะ
ไข่ค่ะสบาย
ไข่ใส่
ไข่
โอ้ไข่นะคะโอ้ บ่ตบมุกให้แหน่ติ
ถูกแล้ว
ตี ตอนนี้ก็จัดของเสร็จแล้วนะคะ เอาชุดออกมาผึ่งลมนะคะ หาลงไปหาพี่น้อง พี่น้องสิบ่ได้ เบเบบูนะ <laughs> แล้วก็ เอาชุดออกมาผึ่งตอนนี้ โต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็จัดเสร็จแล้วนะคะนี่ก็จะเป็นเก้าอี้นั่งแต่งหน้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นไว้สำหรับนอนค่ะ ตุ่ม แต่ก่อนจะนอนนะคะมื้อนี้สิพาพี่น้องไปชมบรรยากาศหลังเวทีนะคะ ว่าตอนนี้นี่4 โมงครึ่งนี่เวทีฮอดไสแล้วผู้ใดเข้าหลังเวทีแหน่แล้วนะคะ แต่ที่แน่ๆหัวหน้าบ่ทันได้เข้าหลังเวทีค่ะเราสิไปแกล้งหัวหน้า ฮ่าๆๆๆ อันนี้เต้นใคร อันนี้เต็นท์ใคร
โจค่ะ
โจ๊กและ
น้องพิซซ่า
น้องพิซซ่าและ
สองคนแต่ต่อมานั่งเฉย
เอาแล้วเต็นท์ต่ออยู่ไหน ไม่เห็นต่อไปเต็นท์พี่น้ำบ้างเลย เอ้า
ไม่เมื่อกี้ยังไม่ได้นั่ง
ขี้เดียด
ไม่ใช่
ออกขี้เกียจหรือว่าขี้เดียด สู่เขาแม่อุ้ยผุนนี่ เลิศ กรรมกรสาว อันนี้เชอรี่นะคะเชอรี่เต็นท์เชอรี่นะคะ แต่ตอนนี้เชอรี่ยังไม่ถึงหลังเวทีนะคะ อันนี้ธนาชัยกุ้งธินกรหนึ่งดินเศรษฐวิทย์นะคะดูแลโดยคุณแม่ แน่ใจแล้วเหรอ
ให้ลองเนื้อ
อ๋อ กสิหารหมอลำสิมีพอจิ๋วพอวินนะคะคำแค้นแม่ยิ้มฟอสใช่นะคะกวยเปรม พี่เต้ว พี่หน่อย
เดี๋ยวการไม่นำเย็นไป
อันนี้เต็นท์อัพนะคะ อัพธนากร มีอัพธนากรมาหยุดหมองน้ำไหลลงมาจากของน้ำเถอะเนาะ หลังเวทีอันนี้เต็นท์จ๋าชนกพร อันนี้ของไผ่นี่ กินหยังน่ะ ตำบักหุ่งร้านไหนคือเป็นตาแซ่บแท้ แซ่บบ่ ได้อยู่แปลว่าบ่ปานใดซั้น <laughs> ป๊าดหม้องเบิ่งดีคักพี่น้องมีฮอดโดมหลังคา แม่สาดเต็มแล้วมีฮอดป้ายชื่อ ขาวอากลาก สถานที่กว้างขวาง ชมฟรีนะคะ ชมฟรีชมฟรีพี่น้องมื้อนี้ มีฮอดป้ายชื่อมีฮอดโดมอาคาร ห่าฝนตกพี่น้องก็แล่นเข้าโซนนั้นได้เลยนะคะ ไปลงไปเบิ่ง <laughs> ตายตาย บุ้ยมาดามหมู่หก สันแต่ มีติดป้ายชื่อคักแท้พี่น้อง เวทีนะคะ จะเสร็จแล้ว ย้อนแสง ตูเข้าหลังเวทีมา โซนทางนี้ก็จะเป็นนี่เวทีเราแล้วแล้ว ที่ประจักษ์ดนตรีกำลังขึ้นครอง แกงนะคะ เกิดการแกงนะคะ แกงหน่อไม้
แกงพ่อพ่อนอน
อ๋อ
อันนั้นยังบ่มีเสียงเลย
เบิร์ดข้างติ
ตัว
แหบ
ใส่เท่า
<laughs>
นั่นโทรโขง เคยเห็นหนังเรื่องนั้นปะ
เออ วันนี้พ่อเปียก็คิดว่าน่าจะลานะคะ พี่ฟิล์มก็ถึงหลังเวทีแล้วกำลังพักผ่อนนะคะ คุณทีมคน กระบาคนกระแล้วแล้ว พ่อสวัสดีค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า ตาพอดีเลยมือเนี่ย
โอ้ยพ่ออีกแล้วแน่ใจแล้วเหรอ อะไรน่ะ
ปิดปลา
ฮะ
สวัสดีค่ะ
อ่าโจกอยู่ไสค่ะ
โจ๊กไก่
โจกดมไหมจ๊ะ
สวัสดีจ้า
อ๋อ โจกระเบียบไหมจ๊ะ
อ๋อนี่นี่ละจ้าเต็มโต
น้องต่อเป็น จากเชียงใหม่นะคะ มาเป็นหมอลำ
เป็นจากเชียง
จากอำเภอ อะไรนะ เทิง อำเภออะไรแม่ริม อำเภอแม่ขอบนะคะ แม่ริม วันนี้ได้เมนูอะไรคะเจ๊ก่ำ
ก้อยปลาโอ้
วันนี้มี
หมกอ่อมหมกอ่อม
มีหมกปลา
รีบมาเอานะคะก่อนจะเป็นป่นนะคะ
ก่อนจะเป็นป่น
เดี๋ยวจะเป็นป่น
อย่าลืมไปไลฟ์แม่ค้าอีกนะวันเนี้ย
ดู
เก็บหนี้อีกเหรอ
จะเขียนป้าย
โอ๊ยบ่ให้ได้มาจ่ายอยู่260พี่ผู้ใดสีสมน้ำหนาคุณบ่นอ
นั่นเห็นบ่ล่ะ เมื่อนี้ก็จะเขียนป้ายอีกนะ
แต่ตาค่อยๆดู
บ่มีอีกจักสองใบติดกระเป๋ามาไพ่คักไพ่เนเท
อ่านไม่ได้อ่านไม่ได้เรียนหนังสือค่ะ
อ่านเรียกว่าอ่านให้ออกด้วย เขาว่าอุ้ย แม่หนูเส้นก่อนแม่พอนะหวกเส้นไปอุ้ยหนูไม่ได้อ่านป้ายแม่ เดี๋ยวเส้นคือเก่าแล้วล่ะเส้นก่อนเด้อเดี๋ยว
ดูพี่น้องมีบัดนี้มื้อนี้
วันนี้งดเส้น อ่านให้ออกด้วย เขาอ่านไม่ออกเลย
เป็นฟุ้นเลย
มาเป็นตะไลเถอะลูก
เขาอ่านไม่ออกเขาเส้นคือเก่าบ่แม่ค่ะบ่อยู่กับพวกนั้น
โอ้ไปลากสูตรเพจเพิ่นเด้อ
เกือบขาดเจ้ากูแล้วเนาะเนาะน้องโบดเนี่ย
มาเสียดายเก็บลูกกันไข่มุกเถอะเนาะปากหน้าผากกันเนาะ
เขาจะไปรถ เขาจะไปคนของอยู่รถ เฮ้ย
ฝากพี่น้องกันแล้วกันนะครับพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศด้านหลังเวทีตอน ช่วง ค่ำๆบ่ทันได้มืดเพราะว่าซุเที่ยเข้าหลังเวทีก็มืดแล้ว รอบนี้มาแต่เว็นพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศ ต่างคนก็ ต่างจัดของก็จะมีแผนกต่างๆที่ทำหน้าที่ของตัวเอง แล้วก็มี ทีมงานรับจ้าง ทีมงานรับจ้างยกร่างยกหยังจั่งซี้พี่น้องคะ ทีมงานรับจ้างยกร่างยกหยัง เอาฝากพี่น้องไว้กันแล้วกัน อย่าลืมกดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบายค่ะ